สวัสดีนะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึง วิธีการเลี้ยงเต่า Sulcata ในเบื้องต้นนะครับ สามวิธีการง่ายๆนะครับ โดยมีหลัก สามอย่าง นั่นก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือการให้อาหารนะครับ อย่างที่สองการแช่น้ำและก็สุดท้ายก็คือการ อาบแดดนะครับ สำหรับอย่างแรกนะครับ การให้อาหารอาหารหลักของ ลูกเต่า Sulcata นะครับ ก็คืออาหารเม็ดนะครับ โดย จะเป็นอาหารเฉพาะของเต่าบกชนิด แห้งนะครับ โดย เราสามารถให้เป็น อาหารเม็ดของแต่ละยี่ห้อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาซูริ มิสเตอร์อังเคิล หรือว่าหรือว่าจะเป็น กันจูโปร นะครับ เพื่อให้เต่าได้รับสารอาหารครบถ้วน แล้วก็ ไม่เป็นอันตรายสำหรับเต่า เต่าเด็กนะครับ ในการให้อาหารเม็ดในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะแช่น้ำให้อาหารเนี่ยนิ่มก่อนนะครับ ก่อนที่จะให้ เต่าได้กินนะครับ เพื่อเขาจะได้กัดกินได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการ เพิ่ม การให้น้ำสำหรับเต่าไปในตัวนะครับ ซึ่งแต่ละวันก่อนที่เราจะให้อาหารน้องนะครับ จะต้องแช่ เต่าในน้ำตื้นก่อนนะครับ โดยจะให้ ความสูงของน้ำเนี่ยอยู่ระดับชายกระดองของ น้องเต่านะครับ เพื่อให้เขาได้ กินน้ำแล้วก็ขับถ่ายของเสียออกมาในระหว่างที่แช่น้ำนะครับ ในช่วงแช่น้ำเนี่ยเราอาจจะวาง อาบแดดในช่วงเช้าไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ในการแช่น้ำเนี่ยนอกจากจะเป็นการกระตุ้นการขับถ่ายแล้วยังเป็นการให้น้ำน้องนะครับ เพื่อ ให้น้องได้รับน้ำ เพียงพอในแต่ละวันนะครับ เพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สุดท้ายก็คือการ อาบแดดนะครับ อาบแดดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นแดดที่แบบกลางแดดเลยนะครับ เราสามารถให้ น้องตากแดดในช่วงเช้านะครับ ประมาณหกโมงถึง แปดโมงเช้านะครับ หรือว่า ช่วงเย็นก็คือช่วง ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ โดย สี่โมงเย็นเนี่ยบางทีก็อาจจะร้อนอยู่ก็อาจจะเป็น ห้าหกโมงเย็นนี้ครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ใน จุดนั้นแล้ว เราไม่ร้อนน้องก็จะสามารถทนอยู่ได้นะครับ ซึ่งเราต้องสังเกตอาการน้องด้วยว่า น้องพยายาม ที่จะหลบแดดหรือเปล่านะครับ นอกจากการอาบแดดแล้วเนี่ยก็คือการ วางในที่ร่มแต่ว่าให้ได้รับ ไอแดดนะครับ วางไว้ใต้ชายคาแต่ว่า อยู่ในบริเวณที่ โดยรอบมีแดดก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า ไม่ต้องวางน้องกลางแดดนะครับแดดร้อนๆอาจจะเป็นอันตรายต่อน้องได้ ซึ่งถามว่า คนที่เลี้ยงในห้อง คอนโดหรือห้องที่ไม่ได้โดนแดดเนี่ย สามารถใช้อะไรทดแทนได้ไหมอย่างเช่นหลอดไฟอะไรอย่างนี้ สามารถใช้ทดแทนได้นะครับโดย หลอดไฟที่ใช้เนี่ยจะเป็นหลอด ยู วี บี แล้วก็ ยู วี เอ นะครับ ยู วี เอ เนี่ยจะเป็นการกระตุ้น ให้น้องเนี่ย กินอาหารแล้วก็ กระตุ้นระบบย่อยของน้องได้ดีนะครับ ส่วน ยู วี บี เนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของน้องเนี่ยดูดซึม แคลเซียมเพื่อไปสร้าง กระดูกสร้างกระดองของน้องให้แข็งแรงนะครับทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ซึ่งมีความจำเป็นมากจะขาดไม่ได้เลยนะครับนอกจากการกินการแช่น้ำ ก็คือการอาบแดดนั่นเอง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจาะรายละเอียดในแต่ละอย่างกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ